อ่ะครับ ก่อนเล่นเกมนี้นะครับ ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ กล่าวขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่กดไลค์เพจของเรานะครับ FIGN Channel นะครับ ถึงเพจจะไร้สาระไปบ้าง มีอะไรไปมีอะไรเยอะแยะไม่รู้เป็นบ้างนะครับ มีรูปเลดมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะครับ ภาพไหนไม่ถูกใจก็สามารถบอกใต้โพสต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินเราจะทำการปรับปรุงให้นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Monster Island นะครับ ผมว่าคนแนวโลลิคอนน่าจะชอบนะครับ เหมือนผมเนี่ยแนวผมเลย เป็นเกมที่มีขนาดเล็กมากแค่หนึ่งร้อยเมกเอง อ่า เกมที่มีขนาดแค่ร้อยเมก จะสนุกได้ยังไง ชมกันดีกว่าครับ เกมภาพดูกากา เห็นสัตว์ประหลาดตรงหน้าผมไหมครับรับประกันสนุกแน่ครับ กด spacebar ยิงนะครับผม นี่เลยครับที่ผมบอกว่าสนุก เพราะว่าเราหนีก่อนดีกว่าครับ เกมนี้นะครับ พอเล่นไปจุดจุดหนึ่งผมจะขอเซ็นเซอร์และตัดคลิปไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องการ เซ็นเซอร์ครับผม เพราะว่าไม่อยากมานั่งเซ็นเซอร์ให้เสียอารมณ์ครับ เกมนี้มีหลักการเล่นง่ายๆครับ คือคุณยิงชุดภายนอกแต่ละชุดออกให้หมดก่อนนี่คือ คุณยิงชุดสัตว์ประหลาดออกให้หมดก่อน คุณจะยิงชุดถึงจะยิงชุดต่อไปได้ อ่ะ เอ้ย รู้สึกผมจะยิงไม่โดนเลยครับ เรียบร้อย นะครับ พอยิงโดนก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่เลยครับ โอ้ นั่นนะครับ เห็นกันแค่แว็บเดียวพอนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ขอเกมได้เลยนะครับผม ไว้เล่นฆ่าเวลาครับ ขอบคุณครับผม